สวัสดีครับ พบกับณเหน่งเซียนประกันครับวันนี้เราพบกันวันพฤหัสที่ 16 นะครับ มีนาคมนะครับ 2566 ครับ ผมหายไป 2 สัปดาห์นะครับ เนื่องจากติดภารกิจส่วนตัวนะครับ วันนี้กลับมาแล้ว จริงๆเนี่ยเราต้องไลฟ์กันทุกๆวันศุกร์เนอะแต่ว่าพรุ่งนี้ก็มีภารกิจอีกเช่นกันนะครับ ก็เลยขออนุญาตมาไลฟ์วันนี้แล้วกันนะครับ ก็วันนี้ครับก็มีอีกหัวข้อหนึ่งกับที่ผมไปอ่านเจอมานะครับผมเชื่อว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่เข้ามาชมนะครับสำหรับใครที่ได้เข้ามาชมหรือว่าได้ดูผ่านมานะครับ แล้วก็คิดว่าอันนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็รบกวนแชร์ Subscribe นะครับไลค์ออกไปนะครับแท็กชื่อเพื่อนของท่านก็ได้ครับ เขาจะได้เห็นข้อมูลนี้จะได้เห็นไลฟ์ดีๆแบบนี้นะครับอ่ะมาว่าเข้าเรื่องของเรากันดีกว่าครับ วันนี้นะครับผมมีหัวข้อหนึ่งครับ ที่คิดว่า มันอาจจะช่วยคุณได้เมื่อคุณเริ่ม โตเป็นผู้ใหญ่นะหัวข้อวันนี้คือ8ความคิดที่อาจ เปลี่ยนนะครับเมื่อคุณโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะครับซึ่งแน่นอนครับใครหลายๆคนเนี่ยแน่นอนต้อง เกิดมาก็ต้องเป็นตั้งแต่เด็กมาเป็นวัยเด็กวัยรุ่นนะครับจนกระทั่งวัยทำงานวัยผู้ใหญ่นะครับซึ่งแต่ละวัยเนี่ยความคิดความเห็นความแตกต่างก็มีบางครั้งบางทีเนี่ยตอนที่เรายังเด็กนะครับเราคิดแบบนี้ว่าเฮ้ยมันถูกแล้วมันใช่แล้วนะฮะแต่พอเมื่อกาลเวลาผ่านไปครับความคิดเราเนี่ยก็เปลี่ยนไปตาม ประสบการณ์นะครับหรือเปลี่ยนไปตามวัยที่เกิดขึ้นนั่นเอง ใครรู้ตัวเองก็ดีไม่รู้ตัวเองก็ดีครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่รู้ตัวปุ๊บคุณฟังวันนี้คุณจะรู้ว่าเฮ้ย สิ่งที่ฉันคิดตอนเด็กๆตอนวัยรุ่นเนี่ยตอนนี้เราเป็นผู้ใหญ่แล้วเราโตแล้วเนี่ยความคิดคุณเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นยังไงนะครับก็มาดูคร่าวๆแล้วกันว่า8อย่างที่ผมนำมาที่ผมไปอ่านมาแล้วผมเจอเฮ้ยมันโอเคนะมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค ข้อแรก ปึ๊บ ข้อแรกเขาบอกว่าครับ งานมั่นคงไม่ใช่แค่เงินเยอะนะครับแต่ต้องเป็นงานที่สนุก มันคืออะไรครับ อ่ะผมย้อนวัยแล้วกันนับตั้งแต่วัยที่คุณเริ่มทำงานวันแรกแล้วกันนะครับคุณทำงานวันแรกปุ๊บคุณรู้สึกว่าเฮ้ย งานที่คุณอยากทำนะครับเป็นงานที่อะไรเอ่ยถามตัวผมเองผมเฮ้ยมันต้องเป็นงานที่ ฉันได้เงินเยอะๆนะครับต้องมีรายได้ที่เข้ามา ประกอบกับว่าเราเริ่มโตเป็นวัยรุ่นเราต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะนะจะไปเที่ยวทุกวันศุกร์วันเสาร์อย่างเงี้ยหรือว่าจะอะไรต่างๆดังนั้นเนี่ยค่าใช้จ่ายมันมีนะครับเราก็ต้องหาเงินที่เป็นจำนวนเงินที่เยอะมากๆเพื่อที่จะมา support ตัวเองนะครับบางคนถึงแม้ขั้นก็ต้อง support ทางบ้านด้วยนะครับแน่นอนจุดประสงค์แรกนะครับเราต้องมีเงินเยอะใช่ไหมฮะแต่ว่าตอนนั้นเราคิดอย่างนั้นใช่นะครับแต่เมื่อเวลาคุณผ่านไปวัยหนึ่งจากวัยปีแรกของการทำงานปีที่2ปีที่5ปีที่10นะครับคุณเริ่มว่าเฮ้ยงานที่เราทำเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเงินอย่างเดียวแล้วล่ะมันเรื่องความสุขนะครับระหว่างทาง นะถ้าเกิดคุณเริ่มโตเป็นผู้ใหญ่ปุ๊บคุณจะรู้โอเคความสุขในระหว่างทางคืออะไรอ่ะปีแรกได้เงินเยอะปีที่5ยังอยากได้เยอะอยู่พอปีที่6ปุ๊บเฮ้ยเพื่อนร่วมงานเป็นยังไงหัวหน้างานเป็นยังไงนะครับลูกน้องเป็นยังไงนะครับแม้กระทั่งตัวลูกค้าเองเป็นยังไงครับมันต้องมีความสุขนะครับระหว่างทางที่เราเกิดขึ้นดังนั้นถ้าเกิดคุณเริ่มโตเป็นผู้ใหญ่ปุ๊บเนี่ยคุณจะรู้ว่าอ๋อโอเคสิ่งนี้แหละมันเริ่มเปลี่ยนไปจากวัยที่เปลี่ยนไปนั่นเองนะถ้าเกิดคุณคิดได้แบบนั้นแล้วเนี่ยนั่นก็หมายความว่าคุณก็เริ่มเป็นผู้ใหญ่ไกลๆคนหนึ่งแล้วล่ะนะมันมีอีกหลายองค์ประกอบครับที่ บ่งบอกได้ว่าคุณเป็นอย่างนั้นมาดูข้อ2กันครับ เวลาจะมีค่ามากที่สุดเสมอนะครับตอนที่มันเหลือน้อยลง ข้อนี้ก็ดีครับเวลาเนี่ยหลายๆคนเนี่ยต้องบอกว่าเราทุกคนมีเวลาเท่าๆกันหมดนั่นแหละเพียงแต่ว่าเวลานั้นเนี่ยคุณจะ manage มันยังไง นับจากเริ่มเหมือนเมื่อกี้เลยวัยรุ่นนะครับหรือวัยทำงานเริ่มทำงานเดี๋ยวเรามองว่าวัยที่เรากำลังสนุกสนานกำลังสนุกกับงานสนุกกับสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราเป็นแม้กระทั่ง hobby ต่างๆที่เราทำณช่วงเวลานั้นนะ แต่ว่าเมื่อเวลาคุณผ่านไปเมื่อคุณเริ่มเป็นผู้ใหญ่ปุ๊บเนี่ยคุณมองว่าเฮ้ยสิ่งที่มีค่าที่สุดของคุณคืออะไรนะวันนี้แล้วกันนะวันนี้เลยก็ได้นะฮะเป็นผมนะยกตัวอย่างผมเองผมอาจจะเป็นเรื่องของความสุขของตัวเองแน่นอนความสุขของครอบครัวของลูกของคนที่อยู่รอบข้างเรา ดังนั้นครับการที่เราเนี่ยเริ่มสเปนเวลาที่เราเหลือน้อยลงทุกวันทุกวันนะครับตอนวัยรุ่นเราไม่เคยคิดว่าเราเวลาเราจะเหลือน้อยพอเริ่มอายุเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆปุ๊บเวลาเราเริ่มเหลือน้อยลงทุกๆวันครับเราสมควรจะใช้สเปนเวลากับคนที่เราคิดว่าเรามีความสุขด้วยนะเช่นลูกเช่นภรรยาพ่อแม่พี่น้องที่เราอยากอยู่เพื่อนฝูงที่อยากอยู่ด้วยไอ้ตรงนี้ครับถ้าเกิดคุณเริ่มคิดแล้วนะครับว่าคุณอยากใช้เวลาที่คุณมีที่เหลือไม่รู้เมื่อไหร่เท่าไหร่ก็ตามแต่เวลาที่คุณเหลือเนี่ย มีค่ามากที่สุดก็ต้องกับคนที่เราแฮปปี้ด้วยถ้าเกิดคุณคิดได้แบบนี้นะครับก็นั่นหมายความว่าคุณก็เริ่มเป็นผู้ใหญ่ไกลๆคนหนึ่งแล้วล่ะครับ ข้อที่3นะครับ เขาบอกว่ามารยาทที่ดีเนี่ยเท่ากับการศึกษาที่ดี แน่นอนครับคนเราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตัวพ่อแม่ของเราที่อยากส่งเสียให้เราเรียนได้การศึกษาที่ดีๆมาถึงรุ่นเราครับรุ่นเรามีลูกเราก็อยากให้ลูกเราเนี่ยมีการศึกษาที่ดีๆเพราะอะไรแน่นอนเรารู้อยู่แล้วครับว่าการศึกษาที่ดีเนี่ยก็มักจะต่อยอดให้เขาไปสู่ อาชีพที่ดีไปสู่พบเจอคนที่ดีได้ด้วยเช่นกันอันนี้ผมไม่เถียงแต่อย่าลืมครับการศึกษาที่ดีที่เลิศที่สุดที่เบสที่สุดแล้วมันไม่ได้บอกว่า ลูกของคุณหรือว่าคนที่มีการศึกษาดีนั้นเนี่ยจะไปต่อยอดได้ในอนาคตทั้งหมดนะถ้าเกิดคุณลืมข้อนี้ครับคือมารยาทสังคมที่ดีด้วยนะครับเพราะว่ามารยาทสังคมที่ดีเนี่ยมันจะล้อกับการศึกษาที่ดี ถึงแม้นะครับที่ต่างว่าแล้วกันผมยกตัวอย่างบางคนมีการศึกษากลางๆโรงเรียนกลางๆทุกอย่างกลางๆหมดแต่เขามีมารยาทที่ดีในสังคมเขาสามารถพูดคุยได้กับคนอื่นๆด้วยเรื่องดีๆนะครับสามารถที่จะต่อยอดอะไรจากตรงนี้ได้เยอะกว่า ก็นั่นก็หมายความว่าคนที่มีมารยาทที่ดีเนี่ยแล้วมีการศึกษากลางๆเนี่ยไปต่อยอดได้เยอะกว่า แต่ว่าจะดีกว่าไหมครับถ้าสมมุติว่าคุณส่งเสียลูกคุณเนี่ยเป็นการศึกษาที่ดีแล้วแล้วเขาดันมีมารยาทที่ดีมารยาทสังคมที่ดีด้วยเนี่ยมันจะล้อกันแล้วก็มันจะส่งเสริมนะครับให้เขาเนี่ยสามารถที่จะไปต่อยอดได้ด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นครับใครที่เริ่มโตเป็นผู้ใหญ่ปุ๊บคุณมีมารยาทดีคุณมีการศึกษาที่ดีปุ๊บคุณไปต่อยอดคุณไปได้ไกลกว่าเพื่อนร่วมรุ่นคุณแน่นอน เรื่องนี้มันสำคัญนะครับเพราะว่าจริงๆที่ผมพูดมาที่ล้อไปถึงตั้งแต่ตอนเด็กนะรวมถึงลูกเราเนี่ย ถ้าเกิดคุณไม่สร้างรากฐานเรื่องมารยาทที่ดีให้กับลูกเราให้กับลูกหลานของเราเนี่ยมันก็จะ ไม่สามารถที่ทำได้นะแบบพลิกฝ่ามือไม่ได้มันต้องค่อยๆ grooming ตั้งแต่เด็กๆขึ้นมาเลยจนเขาเติบใหญ่นะก็ฝากไว้ครับถ้าเกิดคุณมีลูกมีหลานหรือแม้กระทั่งตัวคุณเองคุณว่าเฮ้ยการที่คุณอยู่ในสังคมแล้วคุณมีฐานะดีแล้วคุณมีการศึกษาที่ดีแล้วแต่มารยาทสังคมคุณไม่ได้เนี่ยมันก็จะต่อยอดให้คุณไปยากขึ้นนั่นเองนะฮะ ข้อที่4แล้วครับ ข้อนี้ผมก็ชอบนะ เขาบอกว่าเคยชอบฮีโร่ครับพอโตขึ้นมากลับเข้าใจตัวร้ายมากยิ่งขึ้น หมายความว่าอะไรครับหมายความว่าปกติแล้วถ้าเกิดเราย้อนกลับในวัยเราเนี่ยอย่างวัยผมเนี่ยน่าจะเป็น เซนเซย่าเนอะเฮียบันอย่างเงี้ยถ้าวัยผมนะเป็นฮีโร่ณวันนี้ก็อาจเด็กๆอาจจะชอบพวก Adventure The Adventure ต่างๆที่เป็นฮีโร่แน่นอนครับใครๆก็อยากเป็นฮีโร่อยากเป็นซูเปอร์ที่ดีๆสักตัวหนึ่งไม่ว่าอะไรก็ตามนะฮะแต่ว่าครับเมื่อคุณโตขึ้นระดับหนึ่งปุ๊บคุณจะเริ่มรู้แล้ว เริ่มรู้ดีกว่ารู้ว่ามุมมองต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย คุณอาจจะเริ่มมองว่าเฮ้ยทำไมตัวร้ายคนนั้นเขาคิดแบบนี้ทำไมคนในสังคมที่เราพบเจอเขาคิดแบบนี้เขาทำแบบนั้นมุมมองเขาเป็นยังไงคุณเริ่มเห็นอกเห็นใจซึ่ง คนร้ายคนนั้นจริงๆเราอาจจะบอกว่าไม่เรียกว่าคนร้ายดีกว่าเรียกว่าคนที่ทำไม่ถูกต้องที่สังคมเขามองอย่างนั้นแต่เราเองเฮ้ยกลับคิดว่าเฮ้ยทำไม เราถึงไปมองเขาได้ว่า เขาน่าทำไมเขาแบบนี้แล้วน่า ทำไปได้ยังไงต้องบอกแบบนั้นนะทีนี้เนี่ยถ้าเกิดเราคิดได้แบบนี้ปุ๊บ การที่เราเริ่มรู้ว่าอ๋อในสังคมเนี่ยมันเป็นแบบนี้นี่เองบางครั้งบางทีคนตัวร้ายที่เกิดขึ้นในทั้งในหนังในชีวิตจริงเขาไม่อยากเป็นแบบนั้นก็ได้แต่ว่าเนื่องด้วยสถานการณ์บางสถานการณ์อาจจะบีบบังคับเขานะครับและที่สำคัญคือบางครั้งบางทีเนี่ยเขาอาจจะร้ายกับคนอื่นนะครับแต่เขาไม่ได้ร้ายกับเราอะดังนั้นเราจะมองตีว่าเฮ้ยคนอื่นบอกว่าร้ายแล้วจะเหมารวมว่าเขาร้ายด้วยกับเราก็ใช่ ก็คงไม่ใช่ดีกว่าต้องบอกแบบนั้นนะฮะดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเริ่มคิดเริ่มมองมุมของมุมคนอื่นนะฮะแล้วคิดว่าเฮ้ยสิ่งที่เขาทำเนี่ยเขามีเหตุผลมีสิ่งที่เขาสมควรจะทำเป็นแบบนี้ซึ่งถามว่าผิดหรือถูกไหมมันไม่ได้ผิดมันไม่ได้ถูกเพียงแต่ว่าถ้าเกิดคุณเริ่มมองแองเกิลของแต่ละคนแล้วคุณจะรู้ว่าคุณเริ่มเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวแล้วล่ะว่าเหตุผลที่มาที่ไปมันไม่เหมือนกันนะครับก็ฝากไว้ครับข้อนี้มันก็สำคัญเช่นเดียวกัน ข้อถัดไปครับ เพื่อนน้อยลงแต่สบายใจขึ้นนะฮะ ผมย้อนเหมือนวัยเด็กเหมือนกันทุกคนอยากมีเพื่อนทุกคนมีคนที่อยากไปเที่ยวด้วยนะครับทุกคนอยากมีเพื่อนที่ไปไหนไปกันซึ่งในวัยผมเองผมก็ผ่านมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับจากที่เพื่อนมีเป็นแบบ10-20คน30คนนะครับณเวลานี้เอาตรงๆถามจริงๆจากใจคุณเลยครับว่าเพื่อนของคุณเนี่ยวันนี้คุณมีกี่คน นะครับ ถามผมเองอ่ะผมมีน้อยผมเหลือน้อยมากแต่ว่าเอาตรงๆว่า เอาคุณภาพดีกว่า ปริมาณณวันนี้ผมมองว่าไม่ได้สำคัญขนาดนั้นนะครับ ปริมาณมีแล้วไงอ่ะแต่ถ้าเกิดปริมาณปุ๊บเรามีปัญหาหรือเรา มีเรื่องที่ต้องปรึกษาเขาแล้วเราไม่สามารถโทรหาใครได้เลย อันนี้ถือว่าไม่ใช่ละ แต่ถ้าเกิดวันนี้คุณเริ่มเป็นผู้ใหญ่ปุ๊บคุณต้องดูแล้วว่าเฮ้ย วันนี้คุณมีปัญหา วันนี้คุณอยากคุยกับใคร วันนี้คุณอยากให้เขาช่วยเรื่องอะไร คุณสามารถเขาเรียกว่าจิ้มได้เลยว่าเอ้ยคนเนี้ยต้องคุยเรื่องนี้ คนเนี้ยต้องคุยเรื่องนี้ นั่นแหละครับ เป็นสัญญาณบ่งบอกแล้วว่าคุณเนี่ยเป็นผู้ใหญ่แล้วคุณคิดว่าเฮ้ยปริมาณเนี่ยมันไม่ได้สำคัญอะไรเลยครับ มันสำคัญที่แค่ความ เขาเรียกว่าความสำคัญของเพื่อนคนนั้นๆนะครับ ก็ฝากไว้ข้อหนึ่งครับ ข้อถัดไปครับ ข้อ 6 ครับ ไม่ใช่ทุกคนจะทำสิ่งที่ตัวเองรักและประสบผลสำเร็จได้นะครับ โอเค ความหมายตรงนี้หมายความว่าอะไร ทุกคนเนี่ยมี role model ของตัวเอง ทุกคนอยากมีอยากเป็น อยากจะประสบผลสำเร็จในชีวิต ก็อาจจะยึดถือว่าเอ้ยคนนี้เป็นฮีโร่ของฉัน ฉันต้องประสบความสำเร็จอย่างคนนี้ให้ได้ บางคน เล่นหุ้นอยู่ในตลาดหุ้น เฮ้ย ฉันอยากต้องประสบความสำเร็จเหมือนด็อกเตอร์คนนี้ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ่ะนะ ก็ว่าไป ซึ่งวันนี้หุ้นร้อนแรงมาก สองสามวันนี้หุ้นร้อนแรงมากอ่ะไม่ว่ากันไม่เกี่ยวกับเรื่องหุ้น แต่ประเด็นคือคุณมี role model ของคุณนะครับ แล้วก็ความสำคัญหรือความสามารถของเขา คุณก๊อปปี้เขามาได้ คุณสามารถที่จะอยากให้เหมือนเขาดีกว่านะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ก็ไม่สามารถที่จะเหมือนกันได้หมด ผมไม่ได้บอกว่าคุณต้องเป็นเหมือนเขาทั้งหมด คุณแค่ดูในสิ่งที่เขาเป็นนะ อะไรที่เราทำได้เราทำ อะไรที่เราไม่ทำไม่ได้เราก็ผ่านนะ อย่างน้อยๆเนี่ยคุณก็ยังมีฮีโร่ในดวงใจ อย่างน้อยๆเนี่ยคุณก็ยังมี สิ่งที่คุณคิดว่าเฮ้ยคุณมาถูกทางแล้วนะฮะความสำเร็จของทุกๆคนเนี่ยหรือความรักในสิ่งที่เราทำของทุกๆคนเนี่ยมันไม่ได้บอกว่าเฮ้ยคุณต้องเป็นเหมือนคนอื่นทุกๆคน คุณไม่จำเป็นต้องเหมือนเขาก็ได้ แต่ว่า สุดท้ายแล้วครับ ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าความที่คุณมีความสุขกับสิ่งที่คุณทำนั่นแหละ อันเนี้ยถือว่าเป็นสิ่งแรกนะครับที่คุณสมควรจะยึดเหนี่ยวนะครับ แล้วถ้าเกิดคุณคิดได้แบบนี้คุณแล้วโอเคอันนั้นไม่อะไรไม่ได้ก็ next อะไรไม่ได้ก็ผ่านไป แต่อย่างนั้นคุณได้ทำอันนี้สิ่งสำคัญที่สุดที่คุณได้ทำนะครับ นั่นก็ส่งเป็นสัญญาณที่บอกว่าคุณเนี่ยเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งแล้วล่ะครับ ข้อ ที่ 7 ครับ ความสำเร็จในชีวิตลอกเลียนกันไม่ได้นะครับ ข้อนี้มันคล้ายๆล้อมาจากข้อเมื่อกี้นั่นแหละนะฮะ หลายคนอยากประสบความสำเร็จในชีวิตอยากเป็นแบบคนนั้นแบบคนนี้ แต่เอาจริงๆในชีวิตคนเรานะครับ ไม่สามารถที่จะเลียนแบบกันได้เป๊ะๆ 100% คุณอาจจะเลียนแบบได้ในบางมุมนะครับ ในบางสิ่งที่เขาทำแล้วมัน work คุณดึงมาใช้ได้ แต่ถามว่าสิ่งที่คุณดึงมาใช้ทั้งหมด สมมติติเต๋าว่าคุณดึงมาทั้งหมดของเขาเลย แต่ก็ไม่ได้บอกว่าเป็นเครื่องหมายว่าคุณจะประสบความสำเร็จกับคนนั้นๆได้ที่คุณมองไว้เช่นเดียวกัน นะ ความสำเร็จเนี่ยบางทีมันมาทั้งเรื่องของเวลา จังหวะและโอกาสด้วยนะครับดังนั้นใครที่กำลังมองตรงนี้อยู่ปุ๊บ คุณลอกเลียนแบบเขาได้แต่ไม่ได้บอกได้ว่าคุณจะประสบความสำเร็จเหมือนเขาได้หรือบางครั้งบางทีคุณอาจจะมาดัดแปลงนะครับและคุณอาจจะประสบความสำเร็จมากกว่าเขาก็ได้ครับดังนั้นคุณลองดูครับผม ข้อที่8แล้วครับข้อสุดท้าย connection นะครับคือการเพิ่มโอกาสให้ตัวเอง ทุกข้อที่ผ่านมาหมดเลยเนี่ยมันสามารถเรียนรู้มันสามารถลอกเลียนแบบกันได้แต่ข้อ8นะครับเป็นข้อที่คุณไม่สามารถที่จะลอกเลียนแบบได้การที่คุณจะหา connection ดีๆได้สมมุติละกันว่าคุณทำธุรกิจอันหนึ่งนะครับคุณบอกว่าคุณอยากได้แบบนี้ไปหาใครคุณอยากได้แบบนั้นไปหาใครคุณอยากได้แบบนู้นไปหาใครนะคุณสามารถที่ choice คนแล้วก็ไปหาเขาได้แต่ว่ามันไม่สามารถเหมือนกับพลิกฝ่ามือได้ภายในวันเดียวครับ connection เนี่ยมันต้องสั่งสมนะครับมันต้องสั่งสมมาแต่คุณตั้งแต่วัยเด็กวัยเรียกวัยรุ่น วัยทำงานเริ่มแรกวัยทำงานตอนกลางแล้วก็ รวมถึงตอนณเวลานี้เป็นเจ้าของกิจการ เวลาที่คุณจะหยิบใช้เนี่ยมัน connection มันต้องหามาตลอดทางชื่อเสียงต่างๆที่คุณมีที่คุณให้เครดิตกับเขาหรือเขาให้เครดิตกับคุณเนี่ยมันมีมาตลอดทางทั้งชีวิตของคุณเลยนะครับดังนั้น connection ถ้าสมมุติว่า connection คุณไม่ดีนะหรือว่าประวัติคุณไม่ดีนะครับใครที่จะไปต่อยอดกับเขาถึงแม้คุณจะรู้จักเขาก็ตามเนี่ยเขาก็ไม่สามารถที่จะแนะนำให้คุณได้นะครับเครดิตคุณไม่ดีคุณไปต่อไม่ได้ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญและไม่สามารถที่จะเอาเงินซื้อได้เครดิตคือสิ่งที่คุณสั่งสมมาทั้งชีวิตนะดังนั้นข้อนี้ผมมองว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับและเป็นเรื่องที่ผมเนี่ยไม่เคยลืมที่จะ ทำตัวให้ดี ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงณเวลานี้และผมเชื่อว่าต่อไปผมต้องเครดิตดีขึ้นเรื่อยๆดังนั้นครับ connection เนี่ยสำคัญมากๆและถ้าเกิดคุณเติบโตเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งเต็มตัวนะครับผมเชื่อว่า8ข้อนี้มันต้องโดนคุณสักข้อแล้วล่ะนะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายที่ผมชอบสุดคือข้อนี้นะฮะ connection มันไม่สามารถสร้างได้ภายในพริบตาคุณต้องสั่งสมมานะครับโอเคครับก็ อันนี้ครับผมพอดีผมไปอ่านเจอในบล็อก jobthai.com นะครับซึ่งเป็นคอลัมน์ที่ผมเปิดอินเทอร์เน็ตปุ๊บผมเจอปุ๊บผมโอ้ไม่มันดีนะมันน่าจะมาบอกเพื่อนๆ แล้วมันน่าจะเป็นประโยชน์นะครับอ่ะสำหรับใครที่เข้ามานะครับก็ชอบบทความชอบไลฟ์นี้นะครับก็ แท็กชื่อเพื่อนของท่านออกไปนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมบ้างเพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำงานเนอะก็สำหรับวันนี้ครับอ่ะมีข้อความคิดเห็นมาอันหนึ่งมีสวัสดีครับคุณโกเมคนนี้เนี่ยเป็น แฟนผมประจำเลยนะเข้ามาทีไรก็มาทักทายขอบคุณครับผมนะสวัสดีครับก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับวันนี้ครับขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวผมขอปิดแชทนิดนึงนะครับ ไปไหนแล้วล่ะ โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับพบกันสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ